ผลิตภาพ
ไปครับไปกินข้าวกันดีกว่า วันนี้นัดปูนกับนัดพีมาด้วย เดี๋ยวไปเจอเพื่อนกัน นี่นัดกันกินหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ Say hi to my vlog หน่อยครับ อันนี้ลูกศรนะครับ เดี๋ยวเรา ทุกคนดูดิ ไข่เจียวน้ำพริกกะปิ โคตรฟิน วันนี้มาอยู่ตึกมนุษย์แล้ว วันนี้มาเรียนเวียดนามครับ เรียนบ่ายโมง คนมาเพิ่ม ถ่ายเวียดนาม Say hi to กล้องผมหน่อยครับ
เล่นเกม เปิด speakerphone เหมือนกัน เปิดลำโพงเหมือนกัน โอ้ เสียงข้ามไปข้ามมาอู้สนุกเลย
เอ๊จบเวียดนามแล้วครับ
เย้เรียนเสร็จแล้วครับ
อ่านประกาศคะแนนด้วย
ปั๊มจะไปไหนต่อ
ผมไปสอบโทอีก เอ้ยไม่ได้ไปสอบโทอีก ไปอบรมโทอีกต่อ
สู้ๆนะ บ๊ายบาย
อันนี้ยานะครับทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับก็มาอยู่ในคลาสโทอีกแล้ว กินแล้วเหรอ
กำลัง นี่นี่มีอะไรจะอวด
มึงมันคือซอสอะไรอ่ะ
จิ้มแจ่ว
มันคืออะไรอ่ะทำเองเหรอ ว้าว กลับบ้าน เมื่อกี้เหลือกันหลายคนใช่ปะ ตอนนี้เหลือสองคนแล้ว
แล้วแล้วก็จะเหลือคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ย ส่งซีเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็แยกไปกินข้าวกันดีกว่า ไปกินที่อมร ก็ตลาดอมรนะครับ เป็นแบบ ตลาดกลางคืนน่าจะนะ ที่แบบ เด็กเกษตรหลายคนก็มากินกัน บ่อยมากๆ ของกินเยอะด้วย ราคาก็ดี ที่สำคัญคือเปิดมานานแล้ว แล้วก็แบบมีหลายอย่างมากๆ เดี๋ยวไปกินดีกว่า ทุกคนเราเปลี่ยนแผน คืออมรอ่ะ คนเยอะมากแบบที่นั่งไม่มีเลย ก็เลยเปลี่ยนใจเป็นกลับบ้านดีกว่า อ๋อประกอบกับเดี๋ยวเจอกับเน่ด้วย เนเน่ มีมาถึงแล้ว เนเน่อยู่ไหน อันนี้เซตตั้งแต่กี่โมงครับ
เอ่อไม่ได้สระแต่เมื่อวานเลย
วันนี้ครับทุกคนเรียน วิชา บี เอ ย่อมาจากอะไรนะ
Business Analytics ป่ะ
อ่า ตามนั้น Business Analytics ก็จะเป็นแบบ เรียนพวก tool ที่ใช้ในการทำธุรกิจ เช่นแบบ Excel เอส คิว แอล Python แล้วก็อะไรอีกนะ Power บี ไอ เออ ประมาณนี้ครับ มีคนจำอ้าวมาแต่เช้าเลย
ผมวิ่งจากชั้นหนึ่งขึ้นมา
ชั้นหนึ่ง
วัฒพรครับ
นี่ชั้นเจ็ด
อันนี้เดี๋ยวพักสิบห้านาทีก่อนแล้วมาเจอกันใหม่แล้วค่อยมา session สี่
แล้วถ้าผมกลับบ้านก่อน
ก็ได้แล้วแต่
ถ้ามันไม่ใช่ angle ของตัวเองเราก็กด cancel
อันนี้นะครับพามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปใช้ได้ นี่เปิดแปดโมงครึ่งถึงสี่โมง นี่นะครับก็คือ ห้องที่เราสามารถเข้ามาใช้ได้ ถ้าเราเป็นเด็กบริหารนะครับ นี่นะครับก็จะมี ตู้เย็นนะครับให้เราใช้ได้ แล้วก็มีที่นั่ง ห้องนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นห้องสำหรับสาขาการเงินอย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ทุกสาขาเนี่ยเข้ามาใช้ได้แล้วครับนี่เด็กบริหารการจัดการก็เข้ามาใช้ได้เหมือนกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิชาการเปลี่ยนแปลงเชิงบูรณาการนะครับ หรือว่า Integrative Approach เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ
เรียนตั้งใจเรียนก่อน
เยอะ แต่อย่างที่บอกนะครับมันจะใช้เวลานานในการ
จบคลาสแล้วครับ
นี่เรามาอยู่ชมรมนะครับ เอ้ยคุณกินเพอร่าไม่ใช่หรอ
กินเอเวีย
โอ้ผมกินบอส
กินโซดา
กินกันดีจังวะ
อันนี้กินสิง
เฮ้ยน้องก๊อฟไม่กินน้องก๊อฟกินไม่ได้น้องก๊อฟกินนิ่วผมนี่เหรียญบาทได้เป็นแกลลอน
เออ มันก็เลยแบบ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเสพ
ก็ที่นั่งก็พอดีแล้วเนี่ยกินข้าวพอดีเลยเนี่ยก็ตักเลยไม่ต้องก้มเยอะไงสูงไง ก็ไม่ต้องก้มเยอะเนี่ย
กินข้าวกันครับ
ไม่แผ่นไฟอ่ะ ถ้าบอลลูนจะไม่อยู่แล้ว ผมจะเอาไปขาย มันจะไม่ได้เห็นอันนี้อีกแล้ว
มาเอา
มาเอาคืนครับมาเอาคืนมาเอาคืน ให้ทันนะให้เร็วนะช้าอดนะ
ไปครับทุกคนกลับบ้านตอนนี้ สาม สามทุ่มยี่สิบละ จากหนึ่งทุ่มเมื่อกี้กลายเป็นสามทุ่มครึ่งแล้วกลับคนเดียวด้วย อันนี้ระหว่างทางกลับนะทุกคนแบบเขาจัด สวนใหม่แบบสวยมากไว้เดินกลางคืนก็ไม่เปลี่ยวด้วยเขามีไฟเห็นปะ ไปครับผมกินข้าวเสร็จแล้วไปอ่านที่ห้องชมรมต่อ ครับทุกคนเก็บของเตรียมไปสอบ ไปครับไปสอบกัน
เกิดอะไรขึ้น ส่งออกเพิ่ม
เอ๊เรียนเสร็จแล้ว Yeah boy.
ผมว่าจะข้าวเหนียวสองแต่ว่า มาเผื่อไว้ก่อน
เอาล่ะทุกคนตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนนะครับคือลืมไปเลยว่าเคยมีการบ้านมีงาน บี เอ ทุกคนยังจำวิชา บี เอ ได้ปะก็คือเมื่อวันจันทร์อะใช่มีงานต้องรีบเคลียร์ละอย่าดองนะครับทุกคน วันนี้เรียนวิชาอะไรบอกเพื่อนบอก
วันนี้เรียนวิชา Business Information System หิวจังเลยอยากกินแบบข้าวเหนียวหมูใช่ปะ ตอนนี้เวลาเก้าโมงหกนาทีครับอาจารย์เช็คชื่อตอนเก้าโมงเป๊ะเลยปะ เกือบเกือบแล้วตอนนี้ทุกคนยังครึ่งห้องประมาณครึ่งห้องนะครับยังไม่มาเลยแล้วอาจารย์เช็คชื่อไปแล้ว
มันเป็นยังไงเมื่อเช้าเป็นยังไง
เดินขึ้นมาห้าชั้น
เลิกแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนคาบแรกเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะลงไปจองที่ข้างล่างต่อ ใช่ไหม ใช่ได้เหรอ
คือถ้ากูทำหมูปิ้งมันจะ work ป่ะแบบว่า ขายส่งแบบไม้ละ ไม้สมมติไม้ละห้าบาทเอ้ยสามบาทเดี๋ยวต้องถูกอะส่งขั้นต่ำสองร้อยไม้อย่างเงี้ยสองร้อยไม้ก็เท่าไหร่ละหกร้อยบาทเฮ้ยยังไม่คุ้มเลย
หัวแถวเนาะอันนี้ หัวแถวไหน
ป้าป้าชื่ออะไรป้ามอลลี่
ลอล่า
ถ้าป้าลอล่ารับเยอะวันละพันวันละพันอย่างเงี้ย
กูว่าไม่นะ มึงคือมันมีตึกแถวสองคูหายี่สิบล้านเว้ย คือกูมีธุรกิจละ แต่ว่ากูจะหาเงินจากไหนยี่สิบล้านมาซื้อ
นี่ไงขายหมูปิ้งกับเจนรวยเลย
เดี๋ยวมึงมาเริ่มเก็บไม้กูก่อน นี่คือของปั๊มปะ
ใช่
นี่เอาหน้ากูไปหากินหลายทีแล้วนะไม่เคยให้เงินกูเลยทีไปกินข้าวไปกินข้าวที่
ไปกินข้าวที่ไหน
ที่บาร์ที่ที่เกษตรเขาจะเรียกว่าบาร์นะแบบโรงอาหารเงี้ยถ้าที่อื่นเขาเรียก canteen หรือว่าที่อื่นจะเรียกคาเฟ่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นรีสอร์ทหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า cafeteria หรือว่าแนวแบบว่าเอ่อ something pottery อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นอิตาลีเขาจะเรียกว่าแบบคาราโชอย่างเงี้ย
ไปครับทุกคนไปกินข้าวกันดีกว่า ที่ดีที่เดิมที่เดียวก็คือบาวิดวานะครับทุกคนไป สวัสดีครับพี่ยอดนักบิด
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะกินเมนูอะไร ก๋วยเตี๋ยว โอ้โห เฮ้ยซื้อเสบียงอะไรเรียบร้อยเตรียมไปเรียนต่อ นี่ทุกคนเห็นว่าเซเว่นสะดวกมากมีเซเว่นมี Potato Corner แล้วก็ ขาหมูนะทุกคนคือเด็กบริหารแล้วก็เนี่ยแหละเวลาพักเที่ยงก็มาเนี่ยแหละ
แต่ตึกนี้ก็มีแบบสตาร์บัค
ก็คือสองข้างเท่ากัน แต่ถ้า if x เท่ากับเท่ากับเท่ากับก็คือ x เท่ากับเท่ากับหนึ่งนะสองข้างเท่ากันแต่ถ้าไอ เท่ากับเดียวคือ assign
เลิกเรียนแล้ว
ไปครับ ไปตลาดกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้รายการ ปิกอัพชอบชิมชายนะครับ วันนี้ผมกับเพื่อนๆจะไปชอบชิมของที่ตลาดนะครับผมนี่คือตลาดของบริหารกับอีคอนนะครับซึ่งจะมีปีละครั้งครับนี่ครับข้าวไปก่อนในงานคร่าวๆคนเยอะมากเดี๋ยวผมไปซื้อของกับเพื่อนๆก่อนนะครับ
ต้องสั่งยังไงอะ
เอาเซตหนึ่งเซตหนึ่งสิบเก้า
เอาเอาเซตหนึ่งก็ได้
ไปครับทุกคนเอาของไปวางห้องฟ้าใสก่อน ทีนี้ห้องฟ้าใสมันคือห้องสำหรับแบบเด็กคณะบริหาร มันเป็นห้องอเนกประสงค์แหละทุกคนเด็กบริหารก็มาใช้กันได้เดี๋ยวเราก็จะไปวางกระเป๋ากันก่อนแล้วค่อยมาเดินช็อปกัน โดดมาเหรอเมื่อกี้
ตรงข้ามตึกบริหารเลยครับเนี่ย มาแล้วเพื่อน
ขายนะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
มีเป็นเห็ดย่างซอสเทอริยากิสี่สิบเก้าบาทแล้วก็มีเห็ดย่างสอดไส้ชีสพันเบคอนหกสิบเก้าบาทค่ะมาซื้อได้นะ
ร้านนี้ดังใช้ได้คนโคตรเยอะเลยนะ คนเยอะจริงครับคนเยอะจริง
ยังไง
เป็นไง อร่อยไม่อยู่
เราจะทำอะไรกันต่อครับพี่จา
ไม่สโมยกิน
เฮ้ยมี prop ด้วยเหรอ ไปครับผมไปชมรมกัน อันนี้พี่แพนนะครับ
อะไรอะ
แบมเองครับ
ไปครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วตัดคลิปต่อ ไปครับทุกคนไปบาร์วิทวะกัน วันนี้อยู่กับ
นาดา
ไปครับทุกคนไปกินขนมเบื้องบาร์วิทวะดีกว่า
พอเรามาถึงแล้วเราก็ต้องบริการตัวเอง
อันนี้มีไส้อะไรบ้างครับ
มีไส้หวานกับไส้เค็มแต่นาดาชอบกินไส้หวาน
ไส้หวานพี่เหมา
จริงที่เหมาไส้หวาน เดี๋ยวเราไปกินกันที่คณะ เราไปซื้อขนมเบื้องมาเพราะว่าเราจะมากินก่อนเรียนวิชา
Consumer Behavior
ไม่เรียนนะเนี่ย
อร่อยถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิต
อ่า
นอกจากกินขนมเบื้องวิศวะแล้ว เราต้องเรียนคณะ
บริหารธุรกิจ
สาขา
การจัดการยิ่งดี
เออ power bank iPad อ่าแล้วก็มีปากกา
iPad นะ
เราต้องเดินทางมันคือบราวนี่มะขามจีจ้าดมีอะไรอีก มีอะไรอีก ชา
ฮะ
เราอยู่ใน mood ที่ว่า เอ้ย อยากได้ความผ่อนคลายบ้าง อยากมีความแบบกินชา เราก็มีชา อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะ มีหนังยาง ถ้าวันไหนอยู่ดีๆ
ฮะ
อยู่ดีๆ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ต้องไปออกงาน สามารถมี accessory ในการแต่งตัวได้ ลิปสติกมหาวิทยาลัยเรามีอันนี้ของเราไป
อ่า ยายายา
co กับ Major เข้าร่วมกิจกรรมแล้วคุณจะได้สิ่งนี้
อืม
เรามี white sugar แต่ถ้าคุณอยากได้แบบไม่ฟอกสี เรามี brown sugar เผื่อมีกิจกรรมแล้วก็มีการกันคิ้วติกอีกแท่งค่ะ
บราว
เงินเผื่อวินมอเตอร์ไซค์ต้องมีน้ำตาเทียม เราก็มีวาซาบิเพราะเราต้องการความแซ่บไงยางลบค่ะเรามีสายชาร์จต่างหูเผื่อออกงานเผื่อแบบมีกิจกรรมมีออกงานอะไรใดๆ
แล้วก็
เราก็หมดแล้วนะสำคัญที่สุดคือโทรศัพท์ค่ะ มันมีแอปหนึ่งที่สำคัญสำหรับนิสิตมากๆ ก็คือแอปนิสิต เค ยู เป็นแบบนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่เพื่อเปิดเข้าแอปมามีนี่
อันนี้แอปของ
Student Card มี อะไรต่างๆเนี่ยจะบอกว่าเวลาเราจะไปห้องสมุดของมหาลัยหรือว่า ห้องสมุดต่างๆอ่ะเราต้องสแกนเราต้องใช้แอปนี้สแกนใช่ปะเพราะฉะนั้นอ่ะเราควรมีโดดติดตัวไว้ค่ะทุกคน มันจะมีชั่วโมงกิจกรรมคุณสามารถดูผ่านแอปนี้ได้เลย
อ่า
แล้วคือบางทีอ่ะมันมีข่าวอะไรเงี้ย มันก็จะมีอยู่ใน เค ยู News
อ่า
อ่ะมี เค ยู News แล้วก็มีตารางปฏิทินอะไรเงี้ยคือเราสามารถเช็คได้เลยบอกทุกคนว่านี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดีในคณะในมหาลัยเรา
อืม
และนี่คือสิ่งที่เราควรพก มาเรียนในหนึ่งวัน ในช่วงเวลาของเราวัยรุ่นเนี่ยควรจะเข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆ เพราะเราจะได้รู้ตัวเอง
อืม
ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆ วันนี้ก็ลาไปก่อน บาย เรามาพูดถึงกิจกรรมที่ในคณะเราเนี่ยแบบเปิดโอกาสให้นิสิตได้เข้าร่วมกันบ้างดีกว่า
อืม
คือคณะของเราอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าคณะบริหารอะมันต้องมีการ upskill อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอ่ะคณะของเราก็มีการจัดกิจกรรมอบรมให้นิสิตอะได้เข้าร่วมเยอะมาก
อืม
ล่าสุดมีอบรม
อบรม
โทอิค คือมันน่าสนใจมากทุกคน คือถ้าใครมีโอกาสอะลงเถอะแล้วก็มันจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ
อืม
อย่างวิชา เอช อาร์ เอ็ม อะไรเงี้ย
อืม
คือเขาก็จะมีการบอกให้นิสิตอะลองไปเข้าร่วม soft skill ดูนะ ฝึกบุคลิกภาพ
อ่า
วิธีการแต่งตัว หรือวิธีการพูด คือมันก็จะมีแบบพวกเวลาแข่งเคส
อ่า
หรือว่าไปแข่ง
อืม
analyze บริษัทแบบปรับปรุงบริษัท คือมันมีอะไรให้ you ลองทำเยอะมาก มันอยู่ที่ว่า you ลองทำหรือเปล่า การแข่งเคสอะเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราไปแข่งเคสเราก็จะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม
หน้าที่ไหนในการแบบการทำเคสครั้งหนึ่งอะที่เราชอบ ซึ่งจุดๆนั้นอะจะเป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้ you อะสามารถบอกคนอื่นได้ว่าโอเค อันเนี้ยคืออันที่เราชอบทำนะ และเราทำมันได้ดีนะ เราสามารถเอาอีจุดๆนั้นอะมา adapt กับอนาคตเราได้เว้ย
มันไม่ใช่แบบว่าแค่เรียนในห้องเรียนอะทุกคนแต่มันคือแบบการค้นหาตัวเองในตลอดสี่ปีเนี้ยซึ่งแบบทุกการแข่งเคสหรืออะไรเงี้ยทุกคนอาจารย์อะเขาบอกเลยว่าแบบใครจะแข่งอะมาหาอาจารย์ได้เลยอาจารย์จะเป็นที่ปรึกษาให้ใช่ก็ได้จะได้มุมมองจากอาจารย์เยอะมากๆอ๋อแล้วก็เสริมอีกเรื่องก็คือเรื่องแบบการอบรมต่างๆอะฟรีนะทุกคนแต่อาจจะต้องมีมัดจำนิดหน่อยแป๊บหนึ่งแล้วแบบแค่มัดจำว่าเอ้ยเราจะมาร่วมนะพอมาร่วมก็คืนเงินแถมแถมได้ขนมได้
ใช่ได้สวัสดิการดีด้วยค่ะทุกคนก็จะมีอันนึงคือไปดูบริษัท you เคยไปบริษัทอะไรบ้าง
อืม
เคยไปของที่เป็นโตมิอ่ะ
อ่า
อ๋อใช่ใช่ทุกคนคือมีไปไปบริษัทโตมิ
อ่าไป
มีไปอเมซอนมีไปธนาคาร
อืม
เอส ซี บี
อ่าแล้วก็ไปรัฐสภาไปไปทุกอย่างกับทุกคนแล้วมันก็หลากหลายด้วย
อืม คือมันเป็นโอกาสดีๆที่หลายๆครั้งอะเราควรจะไขว่คว้าเว้ยคือถ้ามีโอกาสปุ๊บอะคว้าไว้เลยคือเราไม่รู้ว่ามันจะมีมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสมาปุ๊บอะคว้าไว้เถอะคือมันสำคัญจริงๆคือถ้ามีอะไรอยากจะบอกรุ่นน้องที่เข้ามาก็จะบอกว่า
อืม
you เข้ามาแล้ว you ควรจะแบบรับสิ่งใหม่ๆรับสิ่งที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นหมายถึงว่า
อืม อืม
อะไรสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาแบบความรู้ใหม่ๆความรู้ดีๆที่แบบมันไม่ได้มาบ่อยๆอะทุกคน
อืม อืม อืมอืมอืม
ถ้าอยู่ได้มีโอกาสเข้ามาในคณะนี้แล้วมหาลัยนี้แล้ว ก็ ทำกิจกรรมที่เขามีให้ทำเถอะ คือมันมีแบบรายละเอียดยิบย่อยมากที่ว่าถ้า you ไม่ลงมือทำ you จะไม่มีทางรู้เลยเว้ย
อืม
คือช่วงวัยรุ่นอะตอนที่เรากำลังจะเข้ามหาลัยอะเรามีความเครียดเรื่องแบบการเข้ามหาลัย
อืม
มหาลัยเยอะมาก จนเราลืมอะไรบางอย่าง
อืม
ไปแล้วอะการที่แบบเออพี่ๆมานั่งพูดคุยกันให้น้องๆฟังอย่างเงี้ย มันก็ดีนะ มันทำให้แบบเหมือน remind ให้ทุกคน แบบ
ไม่ลืมว่าแบบว่า point ของเราไม่ใช่การเรียนอย่างเดียวมันคือการใช้ชีวิตด้วยอะทุกคน
เออ ใช่ ใช่ใช
อืมคือ่มันไม่ได้เติบโตด้านความรู้อย่างเดียวแต่มันเติบโตด้านการ
เออ
ใช้ชีวิตจริงๆ
คือ you ต้องใช้ชีวิตของ you ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องเรียน เพราะฉะนั้น ไขว่คว้าไว้ค่ะทุกคน
อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยคณะบริหารธุรกิจสาขา
การจัดการครับผม
คือถ้าใครแบบยังไม่รู้ตัวว่า แบบจะไปทางด้านสายงานไหนแบบจริงๆอ่ะ
อืม
คือการจัดการจะทำให้ทุกคนเข้าใจตัวตนตัวเองมากขึ้น
อืมคณะบริหารเรายืดหยุ่นมากใครอยากเรียนสายไหนรู้สึกว่าเอ้ยไม่ชอบเราเปลี่ยนได้หมดเลยทุกคน
ใช่ใช่
อืม
คือมันเลือกเรียนได้เลยในสิ่งที่สนใจ
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะคือหนึ่งเข้ามาแล้วใช่ปะ ทำกิจกรรมให้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
อืม
พอรู้ว่าตัวเองชอบอะไรปุ๊บไปลงเรียนวิชานั้น
อืม
ลงดูว่าชอบวิชานั้นจริงๆไหมชอบแนวนั้นจริงๆไหมแล้วค่อยๆลงไปในวิชาที่ลึกกว่า
อืม อืม
พอลงไปเสร็จปุ๊บอะถ้ารู้แล้วว่าชอบอะ ฝึกงานสำคัญมาก
อืมอืมอืม
ฝึกงานต้องฝึกในสิ่งที่ตัวเองชอบและคิดว่าตัวเองจะทำมันได้ดี
อืม
เพราะถ้า you you อยู่กับสิ่งที่ you ไม่ชอบอะ you จะไม่มีทางแบบใช้ชีวิตอนาคตอย่างมีความสุขได้เลย หลังจากฝึกงานแล้วก็ first jobber
อืม
นั่นแหละทุกคนเดินไปทางในสายงานที่ตัวเองชอบ
อืม
แล้วถ้าสมมติแบบยังมีความยังมีแบบ ความคิดในใจหรือปัญหาอะไรในใจอะคือเรามีอาจารย์ที่ปรึกษา
อืม ใช่ใช่
ของแต่ละคนอะคือปรึกษาได้เลย คือมีปัญหาอะไรก็คุยได้เลย
อืม
หรือถ้าแบบยังไม่อยากแบบยังไม่กล้าปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาของตัวเองอะ
อืม
ลองคุยกับอาจารย์ที่ตัวเองสนิทก็ได้ อาจารย์ประจำวิชาต่างๆ
อืม
ทุกคนพร้อมที่จะให้ความรู้พร้อมที่จะให้คำแนะนำ
ใช่ อืมอืม
ในทุกๆเรื่อง เพราะอาจารย์เขาพร้อมที่จะแบบให้ความรู้กับเราอยู่แล้วอะคือเขาเข้ามาเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เราประสบความสำเร็จ นั่นนั่นคือสิ่งที่แบบอาจารย์ทุกๆคนคิดคือทำให้นิสิตเป็นนิสิตที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะเขาไม่มีทางมากักอยู่แล้วเว้ยทุกคน
อืมอืมอืม
ขวนขวายให้ดีที่สุด
อาจารย์มาแล้วทุกคน
เรือนก่อน Household คือครัวเรือน
เดี๋ยวเรามีงานกลุ่มเราทุกคน
ขอบคุณครับ กลุ่มผู้สูงอายุ
วันนี้เราจะไปกินอะไรครับเย็นนี้
เราจะไปกินหม่าล่า
ไอคนนี้ใครอ่ะไม่ไม่เรียนเมื่อกี้เนี่ย
เรียนนะผมก็ไม่ได้เรียนกับคุณนะตอนต้นเข้า
ผมผมเห็นคุ้นๆเหมือนเจอคุณเมื่อบ่ายโมง เรื่องกินนี่เรียกสีได้เสมอ
แน่นอนครับ
ตรงนี้คือ
ตรงข้ามมอเกษตร
อ่าก็คือนอกมอใช่ไหม
ใช่เป็นฝั่งตรงข้ามของมอเลยเดินข้ามสะพานมารอบเดียว
เป็นแบบ อืมเด็กเกษตรก็มากินตรงนี้กันเยอะอยู่
มีร้านอาหารเยอะมาก
ใช่ มีทั้งถูกทั้งแพงอ่ะแต่เราเน้นอร่อยอยู่แล้วจ่ายได้หมด ว้าวเท่าไหร่วันนี้
หิวไหมครับหิวไหม ไม่หิวอะไรเลย หิวมากตลาดโอ้ยมันกินอะไรมันกินอยู่ดีเอ้ย
อร่อยปะ
ดูเสียวทางไม่เหรอ
คุณกินคุณจะติดใจผมบอกเลย
อันนี้อันนี้อันนี้เอให้มานะ
อ่าของดีจริงกึบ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 เลย